Next 88 Future of iGaming Revolution สมัครวันนี้รับฟรี 300 บาท
สวัสดีนะผม สวัสดีทุกๆคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel inat94 นะผม โอ้โหเฮียเย็ดเป็ดเอ้ยผมนึกว่า inform จะไม่เทพไงอาทิตย์เนี้ยเพราะผมไม่นึกว่าโดจะติด มันยิง2 assist 1แต่ทีมมันเสมอแม่ง EA มันหลอกแดกเงินครับ และ inform แรกของโดด้วย เดี๋ยววันนี้มาเปิดแพ็คครับผม ดูดิดอนนารุม่านี่ผมอยากลองมานะครับ มันดูโหดนะเว้ยดอนนารุม่าเนี่ย พี่โดให้ Shit man 84ก็ไม่แย่นะ มึงได้ 11 ตัวที่แบบอยู่ใน starting 11 inform อะน่าจะจูเลียนบรันนะผม เดี๋ยวเอาขายได้ก็ได้ถ้ามันไม่มาเนี่ยซีมันต้องมานะซีพี่ โอ้โห ผมลืมเก็บในอันนี้ครับ มัน work เปล่าวะ ถ้าผมเก็บในสโมสรก่อนอะ Oh my fucking god เดี๋ยวโปรไฟล์ของผม มึงต่อ มึงเตรียมดูได้โปรไฟล์ผมอะมันยากยายขนาดไหนวะพี่โดฮะ พี่โดทำไมมึงยากยายขนาดนี้3 ล้านเอ็ดแกโล inform อแกโล500,000หมอนี่มาผมก็เอานะครับ หมอนี่มาเนี่ยผมก็เอาครับ กอนซาโลฮิกวาอิน เดบิวต์พรีเมียร์ลีกจัดไป2เม็ด คือ3ตัวนี้ครับ3ตัวนี้เลยครับคูเลบารี่มันไม่ได้ลิงก์กับ DKR ผมหรือว่าใครเลยในทีมผมอะผมก็เลยไม่ซีเรียสเรื่องมันครับ แล้วก็ดอนโนนะ โอ้ เดี๋ยวผมต้องจัด Inform Pack ผมด้วย 13 ใบ walk out ครับ เปอร์เซ็นต์ walk out สูงอยู่นะ แต่มันไม่ได้การันตีครับ ไม่ได้การันตีว่าเราจะได้ดีตลอดไง 14 แล้วมันยากด้วย มี 3 แท่นเอง 3 ช่องเองครับ 3 ช่อง ผมก็เลยแนะนำถ้าเล่นได้นะพยายามต่ำๆสุดคือเอา 17 ให้ได้ครับอาดูลิสเอา 17 ให้ได้ เพราะ 17 มันจะได้การ์ดแดงเหมือนโกหนึ่งเลย ผมเกลียดเอริกบายี่เพราะมันเลี้ยงบอลไม่ดีอะทำให้ผมเสียประตูเยอะ จะได้ปะเนี่ย walk out ครับ ขอสีส้มหมดเลยเออ ผมลืมสีส้มไปได้ไงวะ ขอสีส้มหน่อยขอสีส้มเนี่ย โอ้โห พูดถึงไอสัตว์ พูดถึงไม่ได้เลยนะเอริกบายี่ครับ มาครับขอ headliner ได้ป่ะ ผมอยากเห็น headliner ครับ ผมเห็นโทรสีส้มๆมาแล้วนะ แต่มันไม่ใช่ headliner มันเป็น Man of the Match แต่ผมไม่รู้ว่าอันไหนขายได้อันไหนขายไม่ได้นะ มันดูไม่ออกครับ มาต่อมาต่อ นี่ไง ว้าธรรมดาวะ เฮ้ย inform โอ้ย โอ้โห ชินจิ ชินจิคากาวะ inform แบบออกมา เขาเพิ่งย้ายไปให้กับเบชิกทัสป่ะ ติด inform เลยเป็นยังไงบ้างครับ มันเก่งเกินไปปะโอ้โห ชินจิคากาวะครับ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ inform walkout เนี่ย ถ้าเป็นธงอาร์เจน มีฮิกวาอินกับอันนี้ใช่ปะ ธงอาร์เจนอะมีฮิกวาอินอาเกโรแต่ถ้าเป็นโปรตุเกสนะ น่าจะมีแค่คนเดียวนะผม แต่ธงญี่ปุ่นก็น่าจะมีคนเดียวอะ ชินจิคากาวะครับโอ้ยขายได้โชคดีอันนี้ขายได้นะต่อ มาอีต่อ no mother no โอ้โห อันนี้น่าจะขายไม่ได้นะ ผมขอร้องว่าแพ็คเนี้ยขอขายไม่ได้ 81 นะ ไม่ walk เลยครับ 1 walk out ใน 3 แพ็ค 50,000 เฮ้ย ฟาบินโญ่อะทำไมไม่เป็น VVD วะ ฟาบินโญ่ก็โอเคอยู่นะ walk out โอเคอยู่ ฟาบินโญ่85 เนี่ย inform 3ใบอาทิตย์นี้คิดว่าผมต้องเปิดว่าอาทิตย์นี้ ไม่น่าถามไม่น่าถามไม่น่าถาม ผมไม่ได้ถามนะ ผมล้อเล่นเมื่อกี้ครับ เสียดายไปนิดนึงที่แม่งไม่ได้จบอ่ะ ผมเล่นไป 19 เกมเองเสียดาย จริงๆผมได้อยู่นะ แพ้ 2 แต่มัน late มากอะวันนั้นอ่ะ ผมกลับมา late มากครับ โอ้ชินจิ ชิน ไอชิน แพ็คแรกมันส่วนมากจะดีนะ ถ้าโดโผล่ไม่โผล่มาอย่างนี้มันจะได้เหรอวะโดอะไอชินเฮ้ยไอชิน ชินจิคากาวะ เลือก 85เลยครับ ไปเลือก rate อื่นทำไมอะอย่าหวังเยอะเกินไม่ใช่อย่าลุ้น อย่าหวังเยอะเกินนะ มึงมา2ครั้งเพื่ออะไรครับ พอใช้ได้เนี่ยนะ คนเนี้ย85 84 ไม่รู้ว่าคิดยังไงดีอะกับ 85 84อะ ขอดีๆสักตัวผมขอสัก 200,000 ขอสัก 200,000 ได้ป่ะจากแพ็คพวกเนี้ย Team of the Week อะมันต้องลุ้น Team of the Week ผมนู่นนะ Team of the Week แพ็ค Walk Out โอ้ย2แล้วนะ ใครวะเนี่ยเกบิโอพอลิสตา ไม่ได้อีก โอ้ come on please 200 พอพี่ 200ไงผมขอ2อ๋อผมลืม น่าจะเก็บไว้ใน transfer ครับ ใครวะเนี่ย แพ็คนี้แพ็คไม่ชอบเลยครับ แลโกเนี่ยอุ้ยแพ็คไม่ชอบ walk out เนี่ย สีอะไรสีธรรมดา inform เยอรมัน อีกแล้ว ผมไม่ได้มันในการ์ดแดงนะกำลังจะได้มันนี่ครับจูเลียนบรันนะโอ้ย84 walk out เยอรมันนะ inform walk out ได้ลุ้นไงใช่ปะจูเลียนบรัน number one นะ number one I'm number one อันนี้อ่ะอันนี้ผมคิดว่านะ ถุยคิดว่าถุยแล้ว ไม่แท่นด้วยเห็นไหม Come on baby Come on baby baby ไม่ให้เลยครับ84มา84มาโอเค คาวาเฮา84ครับ ขอหน่อยพี่ โอ้ ผมนึกว่าโมราต้าเดียโก้10,000คืนละเดียโก้คอตต้าครับผมนึกว่าโมราต้าเนี่ยเพราะมันย้ายไปแล้วไงโอ้ผมจะได้ปะเนี่ย โอ้สีส้มเหรอ10,000ครับเอา ใครอะ วักสตาฟ มึงทำไมเป็น headliner ไม่ได้เหรอครับ อันนี้เป็นแพ็คที่มันให้ผมที่เรียกว่า Lunar Year ที่มันแจกแพ็คฟรี1แพ็คอะ โอ้โหไม่ คอตัว โดน nerf ครับ ผมโดน nerf อยู่เนี่ย เมื่อไหร่มันจะแก้เคล็ด nerf ให้ผม โอ้ my ผมคิดว่าผมลงก่อนดีกว่าครับคิดไม่ออกเลยว่าจะทำเหี้ยอะไรดีเนี่ย Team of the Week ดีแล้วพี่ ต้องเปิดครับมีพี่โดพี่กวยอินพี่อาเกโร่นะ3ตัวเทพแล้วนะพี่ ขอร้อง เย้ มันมีลุ้นอยู่ มีลุ้นอยู่ ว้าวอิตาลีใครว่าโอ้ดอนนูรุม่าปะ โอเคปะวะ มึงทะลุการ์ดมึงมาเลยนะ โอ้ไม่ใช่โปรตุเกสไม่ใช่ อาร์เจนตินา มันแพงเปล่าวะ มันแพงป่ะผมอยากใช้มันนะเว้ยอยากลองใช้มันดูนะแต่ผมมี DKR และ 75,000 75,000 โอเคอยู่ครับโดโนรุมะ โอ้โหดีนะมึงมาครับ ดีนะมึงมาโดโนรุมะเนี่ย โอ้ บิซ่าไอ้เหี้ย
You mad, bro? Why you mad, bro? I ain't mean to make you sad.
บอก แล้ว 84
Yo, my bad, bro.
แต่มันก็ walk out นะเว้ยมัน 84แต่
So what you mad for? Why you mad, bro?
มันก็ walk out นะ
Why you
ผมอยากเปิดอีกแต่ผมกลัวมันได้อย่างนี้อีกไงครับมันคือนานๆทีนะที่ผมเปิดแพ็ค inform ผมอะแล้วมันจะเป็น walk out ครับส่วนมากผมเปิดแพ็ค inform มันไม่ walk out เลยนะตอนผมเปิดอะเมื่อก่อนหน้านี้ผมเปิดได้แค่หนึ่งตัวที่มาคุ้มมากก็คือเกเบรียลจีซุสตัวนั้นที่คุ้มสุดที่ผมได้จาก Inform Pack นะ150,000ครับวิสก้าครับผมเฮ้ยเจียวิงโก้ไอ้เหี้ยกากแต่วิสก้านี่ขายได้อันนี้ไม่น่าจะได้100,000ไม่น่าถึงครับ ขอได้ว่าอาเจนโปรตุเกสอะอาเจนโปรตุเกสครับ บูม โอเค โอ้ยเฮียโดไม่มาวะ ไอโดไม่มาไออาเจนไม่มาครับแต่ 80,000 เกือบจะ100,000ก็โอเคครับดีกว่าไอบิสก้าใช่ไหมคูเดบาลี่ ฮิกวาอิน อาเกโร โรนัลโดได้มา160,000แล้วเนี่ยเปิด3แพ็ค3แพ็คได้มาเกือบจะเดี๋ยวดูก่อนว่าเรามีอะไรหลังในแพ็คนี้ด้วย แต่เผลอๆอาจจะประมาณ 250,000 นะเกือบจะ 300,000 ได้นะ โอ้โหธงมัน เป็นธงอิตาลีครับ ดอนโนรูมา2ตัว ก็ดีนะ ดีกว่า84 2ตัวเฮียตัวละ 20,000 ไม่ถึงอ่ะ84ผมได้เมื่อกี้บิสก้าเสียแพ็คนี้โอเคว่ะ84 87แล้วก็81 จิโอวิงโก้ขอบคุณมากๆนะผมพี่ๆน้องๆขอบคุณมากๆเลยจากหัวใจที่ แวะมาดูนะผมแล้วก็ติดตามผมตลอดยังไม่ได้กดปุ่ม follow ก็ฝากด้วยนะผมข้างบนหัวใจของ Twitch แล้วก็ YouTube ก็ข้างล่าง subscribe button สีแดงๆนะผมข้างล่างของ YouTube Facebook ลิงก์อะไรอย่างนี้อยู่ข้างล่างใน description หมด